ท่านผู้ฟังเคยฟัง เรื่องสังกะสีแผ่นเดียวที่หลวงพ่อจรัญสมัยที่ท่านเป็นพระครูภาวนาพิสุทธิ์ ท่านเล่าให้ศรัทธาญาติโยมฟังไหมครับ คือเรื่องมีอยู่ว่านายเคลิมและนางวาดสองสามีภรรยามีอาชีพขายหมากพลูแล้วก็ปูเข็ม พายเรือขายอยู่แถวแถวบางขุนศรีฝั่งธนบุรี ก็พายเรือเร่ขายไปเรื่อยตลอดสวนโน้นสวนนี้ ขายมาตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวจนกระทั่ง แต่งงานอยู่กินกันมาตามลำดับ แม่วาดนี่แกเป็นคนขยันแล้วขี้เหนียวพอได้เงินมาก็รวบรวมซื้อที่สวนไว้หลายขนาด สมัยนั้นขนาดหนึ่ง500 บาท800 บาทอย่างสูงก็แค่1,000 เดียว แม่วาดแกก็ซื้อไว้เยอะ ต่อมาภายหลังก็กลายเป็น เศรษฐี ที่ดินเพราะว่า มีคนเขามาจองที่ ทำตลาดบ้างทำปลูกบ้านปลูกร้านอะไรเนี่ย แม่วาดก็ขายที่ดินไปแล้วก็ฝากเงินไว้ในธนาคาร หลายล้านทีเดียว ฝ่ายนายเคลิ้มผู้เป็นสามีนี่มีนิสัยอยู่อย่างคือหลังจากอาหารแล้วเนี่ย แกก็ชอบออกจากบ้านไปเล่นหมากรุกกับพระที่วัดใกล้บ้านย่านบางขุนศรี ไอ้เรื่องชอบเล่นหมากรุกนี่ตาเคลิ้มนี่แกชอบมาตั้งแต่สมัยแกบวชเป็นพระแล้ว ตาเคลิ้มแกเล่าให้หลวงพ่อฟังบอกว่าตอนที่บวชพระอยู่นะแกกินข้าวเย็นด้วย เรียกว่าเป็นพระทั้งเล่นหมากรุกทั้งกินข้าวเย็นเป็นงานประจำเนี่ยบาปกรรมจริงๆตาเคลิ้ม การเวลาผ่านมาตาเคลิ้มกับแม่วาดก็ปลูกบ้านใหญ่โตขึ้น 3-4 หลังแฝดเพราะว่ามีลูกตั้ง4 คน ทีนี้ตายไปคนเหลือ3บ้านที่ปลูกนี่มีหอนั่งด้วยโก้ทีเดียวอยู่ริมคลอง เรือวิ่งเข้าไปจอดใต้ถุนบ้านได้สบายมากเลยเวลาน้ำขึ้นน้ำลง ลูกทั้งหมดไม่ได้เรียนหนังสือ ที่ไม่ให้เรียนหนังสือหนังหาก็เพราะว่าแกบอกพ่อแม่รวยอยู่แล้วจะเรียนไปทำไม ทำเรือกทำสวนดีกว่าอย่าไปเรียนเลยลูกเอ้ยไม่มีประโยชน์แต่ว่างั้นหาทางนักเลงดีกว่าสบายดีนะ เหตุการณ์ผ่านมา พระที่ชอบเล่นหมากรุกที่ชื่อหลวงตาทองเนี่ยมรณภาพไป ก็ทำให้ตาเคลิ้มนี่ขาดขาหมากรุกไปด้วย แกไปชวนพระองค์อื่นในวัดเล่นกับแกก็ไม่มีพระองค์ไหนเล่นด้วย เพราะว่าหลวงตาทองที่ตายมาขนาดหลวงตาทองเนี่ยเชี่ยวชาญหมากรุกจะตายโยมเคลิ้ม ก็มือหมากรุกระดับเซียนเหมือนกันนะ ยังไม่มีใครเอาชนะใครได้เลยก็เลยไม่มีพระเณรองค์ไหนจะกล้าเล่นด้วย เสร็จแล้วเหตุการณ์ที่ตาเคลิ้มจะได้ไปเที่ยวเมืองนรกก็มาถึง วันนั้นเวลาประมาณสัก4 โมงเย็น มีชาวบ้านในย่านบางขุนศรีตายลงคนหนึ่ง แต่ว่าตาเคลิ้มเนี่ยยังไม่รู้ข่าวเนี่ยไม่รู้ว่ามีคนตายแถวนั้นตาเคลิ้มก็พายเรือสำปั้นลำที่ขายของอะไร ออกจากบ้านไปตั้งใจจะไปเอาต้นไม้สองต้นที่บ้านเหนือ จะเอามาปลูกที่บ้าน พอไปถึงบ้านเหนือได้ต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วตาเคลิ้มก็พายเรือล่องกลับบ้าน ขณะที่พายเรือมาระหว่างทางก็ผ่านบ้านหลังที่ว่ามีคนตายเนี่ยเขาเพิ่งตาย ตาเคลิ้มก็เห็นมีเรือสี่แจวลำหนึ่งจอดอยู่ท่าน้ำบ้านคนตาย เรือสี่แจวลำนั้นคนที่นั่งกลางลำนี่รูปร่างใหญ่ไว้หนวด เสร็จแล้วคนไว้หนวดตัวเบ้อเร่อนี่หันมาเห็นตาเคลิ้มเข้าก็ร้องบอกลูกน้องบอกเอ้ย เอาไอ้คนนั้นใส่เรือไปด้วย มันยังไม่ตายก็เอาไปเป็นอย่างนี้แหละเสร็จแล้วคนตัวใหญ่ไว้หนวดก็หันมาบอกตาเคลิ้มบอก เอ้ยไปด้วยกันไปส่งหน่อยเดี๋ยวกลับไม่ไกล ตาเคลิ้มรู้สึกเกรงในอำนาจของคนคนนั้นยังบอกไม่ถูกก็พายเรือตามเรือสี่แจวลำนั้นไป พอเรือผ่านหน้าบ้านของตัว ทีนี้แม่วาดซึ่งเป็นเมีย แกอยู่หน้าบ้านก็มองเห็นแกก็ร้องถามตาเคลิ้มบอกอ้าวนั่นแกจะเลยบ้านไปไหนแล้วนะตาเคลิ้ม ตาเคลิ้มก็ร้องบอกแม่วาดบอกเดี๋ยวไปตรงนี้เดี๋ยว แม่วาดรู้สึกแปลกใจมองตามไปก็เห็นตาเคลิ้มพายเรือไปคนเดียว ในลำน้ำเนี่ยเห็นมีแต่เรือตาเคลิ้มลำเดียว แม่วาดมองไม่เห็นเรือสี่แจวของอีตาร่างใหญ่หนวดดกนั่นเลย นับเป็นเรื่องแปลกนะ เสร็จแล้วแม่วาดแกก็มองตามไปจนกระทั่งเรือตาเคลิ้มผู้สามีเลี้ยวคุ้งน้ำหายวับไป เมื่อเรือของตาเคลิ้มหายลับไปตรงคุ้งน้ำนะก็เป็นอันว่าฉากในเมืองมนุษย์ได้ปิดลง ทีนี้ก็เข้าแดนใหม่ ซึ่งความจริงมันก็อยู่ใกล้บ้านตาเคลิ้มนั่นแหละ ทีนี้ตาเคลิ้มก็พบว่าเรือสี่แจว ลำที่ พายนำหน้าแกมาแล้วก็เรือของแกเนี่ย มาจอดที่แพข้ามใหญ่โตแห่งหนึ่งตรงนั้นเป็นแม่น้ำกว้าง ไม่รู้ว่าเป็นแม่น้ำอะไรคนในเรือสี่แจวนั่นก็ พาตาเคลิ้ม ขึ้นไปบนฝั่ง ตาเคลิ้มก็เล่าถึงตอนนี้ว่าที่นั่นเป็นบ้านเมืองใหญ่โตมากเลยเขาพาแกเข้าไปในที่ทำการที่ใหญ่โตมโหฬาร ในห้องนั้นมีผู้พิพากษามีอัยการมีอะไรต่อมีอะไรในระบบศาลสถิตยุติธรรมครบหมดนะ หลวงพ่อจรัญยังถามว่าเรื่องนี้โยมเคลิ้มไม่ได้ฝันไปนะตาเคลิ้มบอกไม่ได้ฝันหลวงพ่อเรื่องจริงๆแกบอกแกไปด้วยตัวเองไปด้วยร่างกายเนื้อหนังมังสาดีๆโดยไม่ได้ตายนี่แหละสติสตังของแกยังดีทุกอย่าง แกพายเรือของแกไปแล้วเรือก็หลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่งนะ ทีนี้พอเขาพาแกเข้าไปในห้องตุลาการอัยการเสมียนศาลก็ทำการซักไซ้ไล่เลียงแกใหญ่ ว่าในเคลิ้มเนี่ยไปเกิดอยู่ในเมืองมนุษย์นี่ได้ทำอะไรบ้าง พอเขาถามมาอย่างนั้นนี่ ตาเคลิมก็เห็นเลยว่าวิญญาณของแกนี่มีแสงแวบแวบแวบออกไป เป็นแสงเหมือนกับเวลาคนเปิดเทปพูดแล้วมีแสงกระพริบกระพริบตามไอ้จังหวะคำพูดนั่นแหละ นะ ทีนี้คำโบราณที่เขาว่าทำบุญแล้วจดลงบนแผ่นเงินแผ่นทองถ้าทำบาปจดลงบนแผ่นหนังนะ มันคล้ายๆกันอันนี้มันเหมือนกับมันบันทึกไว้ในจิตใจของคนนะพออัยการเขาซักถามอะไร วิญญาณตาเคลิมก็ส่งแสงแวบแวบเหมือนกับ เปิดเทป ที่อัดไว้ยังไงอย่างนั้นแหละ เสร็จแล้ว ไอ้คำตอบเนี่ย จะโกหกไม่ได้ จิตของใครบันทึกอะไรไว้ ก็ ต้องบันทึกต้องตอบเข้าไปตามความเป็นจริงมันเหมือนกับเขาเปิดเทป ฟังเอาเลย ว่าจิตของเราเนี่ยบันทึกอะไรไว้ทั้งบุญทั้งบาปเคยไปทำชั่วทำดีที่ไหนมานะ บอกหมด เสร็จแล้วผู้พิพากษา เมืองนั้นสอบสวนปากคำโยมเคลิมไม่มาก จากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่พาตาเคลิมเดินไปเที่ยวหมู่บ้านแห่งหนึ่งตาเคลิมก็เล่าว่าหมู่บ้าน ที่ไปเห็นทีแรกนะ คนกำลังทะเลาะเบาะแว้งกันอุตลุดผัวเมียทะเลาะกันเมียเอาสากตีหัวผัวทะเลาะกันด่าลูกด่าหลานเรียกว่าด่ากันทั้งตำบลเลย ตาเคลิมแกเล่าอย่างจำติดตาบอกมันด่ากันแหลกเลยด่าทั้งหมู่บ้านด่ากันเหมือนคนบ้านะ เจ้าหน้าที่ปรโลกเขาก็บอกกับตาเคลิมบอกว่านี่ตาเคลิม ถ้าแกตายแล้วมาจากเมืองมนุษย์แกอยากจะมาอยู่หมู่บ้านแถวๆนี้ไหมตาเคลิมสะดุ้งเฮือกอย่างโอ้ยไม่ไหวอ่ะ โอ้ย ที่บ้านผมเขาไม่ด่ากันอย่างนี้นะมีแต่ผมนะด่าเมียอย่างเดียวเมียไม่กล้ามาด่าผมหรอก เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ้าแกจะมาอยู่ที่ตำบลนี้แล้วก็ก่อนตายแกต้อง ให้เมียด่านะแล้วก็ตีกับเมียให้มากๆแกได้มาอยู่ที่นี่แน่นอนเลยตาเคลิมบอกไม่เอาหรอกเรื่องอะไร เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็พาตาเคลิมเดินดู มาถึงตำบลแห่งหนึ่งมีมหาวิทยาลัยใหญ่โตสง่างาม โอ้อามากนิสิตนักศึกษาครูบาอาจารย์อะไรไม่รู้แต่งตัวสวยงามกันเดินขวักไขว่มากมาย เจ้าหน้าที่เขาก็ถามอีกว่า นายเคลิมให้ลูกเรียน ที่ไหนอ่ะ โอ้ยไม่หรอกครับผมไม่ให้ลูกเรียนหรอกเงินทองมีเยอะแยะไปเลือกสวนที่ทำกินก็มีหลายขนาดจะเรียนไปทำไมโง่เอ้ยเรียนไปทำไมเสียเวลาเปล่าเงินทองมีที่ดินทำกินก็มีพอถมเถไปแล้ว เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าในเคลิ้มเข้าใจผิดแล้วนะ คนไม่เรียนหนังสือก็คือคนโง่ที่เขาเรียนหนังสือกันก็เรียนให้ฉลาด พัฒนาตัวเองบ้างพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้า ขณะสมัยโบราณเขายังมีเมืองตักกศิลา ใหญ่โตมโหฬารเอาไว้ให้คนจากแคว้นต่างๆไปศึกษาเล่าเรียนถ้าแกไม่ให้ลูกเรียนหนังสือเมื่อตายแล้ว แกต้องพาลูกเมียไปอยู่ไอ้หมู่บ้านปากจัดนั่นแหละที่ด่ากันทั้งวันนั่นแหละ เจ้าหน้าที่ปรโลกก็พากันเดินต่อไปแล้วก็พบหมู่บ้านตำบลหนึ่งสะอาด ร่มเย็นน่าอยู่น่าอาศัยผู้คนชาวบ้านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนหาคนหน้าบึ้งไม่มีสักคน เจอหน้าใครเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งนั้นนะคำว่ามึงกูนี่ไม่มีพูดกันนะ พูดแต่คำอ่อนๆหวานๆเชิญจ้าเจ้าข้าเจ้าขาเชิญขึ้นบ้านขึ้นเรือนกินน้ำกินท่า ไปลามาไหว้กัน ตัวอ่อนตัวเอ็นน่ารัก ต้นไม้ในหมู่บ้านก็ออกดอกงอกงามส่งกลิ่นหอมตลบฟุ้งไปหมดทุกคนเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่สวยงามเป็นหนุ่มเป็นสาวเหมือนกันหมด เจ้าหน้าที่เขาบอกนี่ตะเคลิ้ม คนที่เรียนหนังสือนี่เมื่อตายแล้วเนี่ยเขาจะต้องมาอยู่ในหมู่บ้านสงบสุขแห่งเนี้ย ไอ้แถวนี้เขาเรียกบ้านอะไรนี่เป็นหมู่บ้านบัณฑิต ผู้คนทั้งหลายในหมู่บ้านตำบลนี้เมืองนี้มีความเสมอภาคกันพูดจาอ่อนน้อมต่อกันไม่มีการทะเลาะวิวาทด่ากันเหมือนกับหมู่บ้านตำบลที่แกผ่านมาตะกี้เนี่ย ก็เพราะว่าทุกคนในหมู่นี้บ้านนี้เมืองนี้เขาได้รับการศึกษาหาความรู้เป็นบัณฑิตแล้วก็มาอยู่ในกลุ่มของบัณฑิตอย่างนี้แหละ ตาเคลิมแกก็รู้สึกแปลกใจ เจ้าหน้าที่ก็พาแกออกเดินเที่ยวต่อไป เอ๊ะนั่นพระที่ไหนมานั่งอ้าวนั่นหลวงตาทองนี่นะตาเคลิมตกใจเจอหลวงตาทองที่ตายไปตั้งนานแล้วมานั่งเล่นหมากรุกอยู่กลางแดดเนี่ยนั่งอยู่คนเดียว ตาเคลิมเล่าว่าแดดเมืองนรกนี่มันร้อนยังไงชาวคนมันร้อนยิ่งบอกไฟนี่เผาหลังลอกเลย หลวงตาทองเห็นตาเคลิมเข้าก็ร้องทักอ้าวตาเคลิม แกไปยังไงมายังไงเนี่ยโอ้ยข้าเล่นหมากรุกอยู่คนเดียวมาหลายปีแล้วหาคู่เล่นด้วยไม่ได้แล้วอ่ะแกมาก็ดีแล้วเอามาเล่นหมากรุกกับข้าให้หนุกกันหน่อยด้วย พอมาเจอหลวงตาทองคู่ขาเล่นหมากรุกสมัยอยู่ในเมืองมนุษย์ตาเคลิมก็ดีใจก็นั่งลงเล่นหมากรุกด้วย เดินหมากรุกได้ยังไม่ทันกระดานเลยฝนตก ตาเคลิมสะดุ้งสุดตัวรีบลุกพรวดพราดขึ้นมาอยู่ไม่ได้เพราะฝนที่นั่นน่ะมันพิกล มันคมมันแข็งเหมือนเข็มแทงพอฝนตกลงมาเป็นเข็มแทงหลังเป็นแผลไปหมดเลย แทงเป็นจุดจุดจุดแล้วหลังก็ลอก ตาเคลิมก็บอกหลวงตาทองบอกโอ้ย หลวงตาเล่นไปคนเดียวอะไม่เอาผมไม่เล่นด้วยแล้วฝนบ้าอะไรไม่รู้แหลมเนี่ยเข็มแทงหลังเจ็บจะตาย ว่าแล้วตาเคลิมก็เดินหนีไปฝนก็ตกไล่หลังไปเรื่อยๆแกก็รีบวิ่งเข้าไปอาศัยชายคาบ้านใหญ่โตโออาสวยงามเจ้าของบ้านเขาก็ไล่ตะเพิดออกมา ตาเคลิ้มก็วิ่งฝ่าสายฝนไปขอหลบบ้านหลังต่อไป บ้านเขาก็ปลูกเป็นแถวสวยงามอย่างกะวัง เข้าบ้านไหนก็ถูกเจ้าของบ้านเขาขับไล่ไม่ให้เข้าไปหลบ เสียงเจ้าหน้าที่ก็ร้องมาข้างหลังบอกนี่ตาเคลิ้ม ตอนแกอยู่เมืองมนุษย์นะเวลามีคนเข้ามาชวนทำบุญสร้างกุฏิศาลานี่แกเคยบริจาคเงินหรือว่าข้าวของช่วยเขาสร้างมั่งหรือเปล่า ตาเคลิ้มก็บอกว่า เวลาเขามาเรียอะไรนี่ฉันก็บอกเขาไปว่าเมียฉันเขาทำไปแล้วอ่ะฉันก็ไม่ต้องทำหรอกเพราะฉันเป็นหัวหน้าครอบครัวนี่ เมียทำบุญก็เหมือนผัวทำก็เหมือนกันนะ เพราะเวลาจะขายที่ขายทางนะฉันเป็นคนเซ็นชื่ออนุญาตให้ขายได้ เมียฉันก็ทำบุญสร้างศาลาไปแล้ว10,000ไอ้ฉันเป็นผัวฉันก็ต้องได้บุญได้เหมือนกัน นั่นเมียทำมาตลอดนะแต่ว่ามันมีอยู่หนหนึ่งมี ที่ฉันทำเองนะ มีคนมาชวนทำบุญก็พูดเซ้าซี้คือเขาจะ ซื้อสังกะสีไปมุงวัดชายคาวัดเนี่ยยังขาดสังกะสีอยู่แผ่นหนึ่ง ไอ้ฉันก็ไม่รู้จะทำไงเกรงใจเขาก็เลยจำใจล้วงกระเป๋าฟักเงินส่งให้10 สลึงหรือ3 บาทอะไรนี่แหละเพื่อให้เขาไปซื้อสังกะสีใส่ แผ่นเดียว งั้นก็ดีแล้วตาเคลิม เมื่อแกทำบุญได้สังกะสีแผ่นเดียวก็เข้าไปหลบฝนอยู่ใต้หลังคาสังกะสีแผ่นเดียวนั่นแหละ เจ้าหน้าที่ปรโลกเขาบอกอย่างนั้น ตาเคลิมก็มองเห็นที่แห่งหนึ่งมีชายคาสังกะสีแผ่นเดียวอยู่พอดีแกก็รีบวิ่งเข้าไปหลบฝนอยู่ใต้สังกะสีแผ่นนั้น ตาเคลิมเล่าให้ฟังว่าไอ้ฝนในเมืองนั้นมันประหลาดสิ้นดีมันตกลงไปถึงพื้นแล้วพุ่งขึ้นมาอีกแทงก้นเจ็บปวดไปหมด เสร็จแล้วตาเคลิมก็เลยหันไปคว้าเอาเสื่อผืนหนึ่งมาเพื่อจะปิดก้นไว้ เจ้าหน้าที่เขาก็รีบห้ามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหยิบอย่าหยิบเอาวางไว้อย่างเก่าเคลิม เสื่อเหล่านี้ไม่ใช่ของแกเป็นเสื่อของแม่วาดเมียแกที่เขาซื้อถวายวัด แม่วาดคนเดียวเท่านั้นจะมีสิทธิ์ใช้เสื่อเหล่านี้แกไม่เกี่ยวอ้าวก็ฉันเป็นผัวก็ต้องเกี่ยวสิเพราะเงินซื้อเสื่อถวายวัดมันก็เงินของฉันเหมือนกันนี่ เวลาแม่วาดเมียแกทำบุญสุนทานนี่แกไม่เคยแสดงความชื่นชมยินดีในบุญ ไม่เคยโมทนาสาธุเลยตาเคลิม แกมีแต่ด่าเมียของแกว่าอีกคนใจบุญมึงจะทำไปหาสวรรค์วิมานอะไรก็ทำไปเหอะ ไปสวรรค์ก็มึงเลยใช่ไหม ตาเคลิมก็ยอมรับว่าพูดแดกพูดดันเมียอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าแกไม่มีศรัทธาในการทำบุญสุนทาน ผลกรรมนั้นทำให้แกต้องมาหลบฝนในเมืองนรกอยู่ใต้หลังคาสังกะสีแผ่นเดียว ตาเคลิมก็คิดแค้นใจมากก็บอกกับเจ้าหน้าที่ปรโลกบอกว่า เงินฉันน่ะยังอยู่ในธนาคารฝากไว้ตั้งเยอะแยะ เดี๋ยวถ้ากลับไปเมืองมนุษย์นะฉันจะสร้างวัดทั้งวัดให้ใหญ่เบ้อเร่อเลยจะไม่ยอมให้ใครมาเข้าหุ้นเลยแค้นใจนะ ต้องมาหลบฝนอยู่ใต้สังกะสีแผ่นเดียวเพราะบริจาคเงินซื้อสังกะสีแผ่นเดียวมุงหลังคาวัด แล้วนี่ตาเคลิ้มจะสร้างวัดจริงหรือเปล่า จริงดิครับลองผมกลับไปได้เนี่ยผมสร้างวัดจริง เจ้าหน้าที่ปรโลกเขามีวาจาสิทธิ์พูดอะไรต้องเป็นอย่างนั้นเขาก็บอกว่าเอาตกลงเดี๋ยวเราจะให้เวลาในเคลิ้ม5 ปี รวมทั้งหมดนี่ไม่เกิน10 ปี ถ้าพ้นกำหนด10 ปีแล้วไม่สร้างวัดนี่ไฟไหม้บ้านตาเคลิ้มหมดนะ ตาเคลิ้มก็ดีใจเพราะถือว่าเจ้าหน้าที่เขาเป็นผู้มีสัจจะพูดอะไรเป็นนั่น ทีนี้ตอนขากลับนี่ตาเคลิ้มเกิดหิวข้าวหูอื้อตาลายขึ้นมากระทันหัน แกมองไปเจอบ้านหลังหนึ่งเขากำลังกินข้าวกันอยู่หลายคน คนพวกนั้นก็พากันร้องเชื้อเชิญตาเคลิ้มให้เข้าไปกินข้าวด้วย ตาเคลิ้มดีใจกำลังหิวจัดก็ตรงเข้าไปโอ้โหอาหารดีๆตาเคลิ้มชอบทั้งนั้น แกงหมูบะช่อเอ้ยแกงส้มแกงบอน ตาเคลิ้มนี่น้ำลายแทบหก เจ้าของบ้านก็ตักข้าวใส่จานให้ ข้าวขาวสวยหอมฟุ้งไปหมด ตาเคลิ้มก็เอาช้อนตักหมับเข้าปากเคี้ยวกรุบกรุบกรุบปรากฏว่าข้าวที่เคี้ยวไหลออกจากปลายคางของแก กลายเป็นตัวหนอนยัวเยียไปหมดหน้าขยะแขยง เอ๊ะมันยังไงกันนี่เว้ย ตาเคลิ้มแกประหลาดใจแต่แกกำลังหิวอะ แกก็เอาช้อนตักแกงบอนของโปรดใส่ปากพอจะเคี้ยวแกงบอนก็กลายเป็นแมลงวันบินพลูออกจากปากไปหมด ตาเคลิ้มก็ตกตะลึงพวกเจ้าของบ้านก็ร้องเอ๊ะ ทำไมอาหารมันก็กลายเป็นอย่างนั้นล่ะพวกฉันกินกันมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่นะ พอเจ้าของบ้านเขาพูดกันอย่างนั้นตาเคลิ้มก็ได้สติระลึกความหลังขึ้นมาได้ว่า เวลาแม่วาดเมียแกจะเอาข้าวปลาอาหารข้าวหวานใส่สำรับไปถวายพระ แม่วาดก็เคยชวนแกไปด้วยแกก็ตะเพิดเมียแกไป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 แกจะไปก็ไปคนเดียวไม่ต้องมายุ่งกับข้านะ แกอย่าเข้าใจนะว่าเราทำมาหาเงินด้วยกันแล้วต้องไปวัดด้วยกันเวลาทำบุญเนี่ยแกอย่าฝันเลย ข้าไม่ไปกับแกหรอกเดี๋ยวเขาจะไปเล่นหมากรุกกับหลวงตาทองแกไปวัดคนเดียวจะไปสวรรค์นิพพานแล้วก็เชิญ พอนึกถึงการกระทำของตัวตะเคลิ้มก็เสียใจว่าโอ้หนอเป็นเพราะเรามันใจดำใจบาป ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่มีศรัทธาในพระในเจ้า แม่วาดเมียเราที่กลับเป็นคนใจบุญมีศรัทธาในพระศาสนา ชวนเราไปทำบุญที่วัดด้วยเราก็ไม่ไปเพราะเรานี่มันโง่เขลาเบาปัญญาหลงผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ บุญทั้งหลายที่แม่วาดทำก็เลยได้คนเดียวไอเราเป็นผัวนึกว่าจะได้บุญด้วยกลับไม่ได้อะไรเลย ดูสิมาถึงเมืองนรกจะกินข้าวปลาอาหารนั่นกลายเป็นหนอนเป็นแมลงวันหลุดจากปากไปหมด ฝ่ายแม่วาดที่อยู่ในเมืองมนุษย์ เมื่อตาเคลิ้มนั่งเรือไปไม่กลับบ้านหายไปทั้งคืนรุ่งเช้าก็ร้อนใจเกณฑ์ลูกหลานพายเรือออกตามหา แต่ก็ไม่ได้วี่แววอะไร ตามหาทั้งบนบกทั้งในแม่น้ำลำคลองหาอยู่ 3-4 วันก็ไม่ได้ข่าว ถ้าตกน้ำตายนี่ศพก็จะต้องลอยขึ้นแล้ว แกก็เลยไปดูหมอที่กรุงเทพ หมอดู ก็บอกว่าตาเคลิ้มตายแล้ว แกพายเรือไปแล้วเรือล่มหมดเลยจมน้ำตายหมอว่างั้น แม่วาดก็เสียอกเสียใจร้องไห้ให้ลูกหลานญาติพี่น้องลงเรือ เอาเหล็กแหลมไปเที่ยวปักในแม่น้ำลำคลอง เขาเรียกแทงเหล็กแหลมหาศพแต่ก็ไม่เจอศพสักแห่ง เที่ยวสืบหาตามฝั่งแม่น้ำลำคลองว่ามีศพใครลอยไปติดฝั่งบ้างไหมก็ไม่มีศพของใครเลย แม่วาดก็เลยไปดูหมอพระที่วัดโพท่าเตียนหมอพระก็ทายบอกตะเคลิ้มตายแล้ว อีกไม่นานศพก็โผล่เหนือน้ำน่ะ ไปหาหมอดูเก่งๆอีกสองหมอก็ทายตรงกันหมดว่าตะเคลิ้มไปอยู่เมืองผีแล้ว พอตามหาอยู่ถึงวันที่7แม่วาดก็ปรึกษาลูกหลานว่าตาเคลิ้มไม่มีหวังกลับมาแล้วแน่ ทำบุญ7 วันเถอะทำบุญให้ตามประเพณีลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนก็หมดอาลัยตายอยากก็เห็นดีด้วย ก็เตรียมข้าวของที่จะทำบุญให้ตาเคลิ้ม เช้าวันนั้น ฝ่ายตาเคลิ้มที่เที่ยวอยู่ในเมืองนรกหิวข้าวหูอื้อตาลาย กินอะไรก็ไม่ได้ เจ้าหน้าที่เขาเลยบอกเอาละตาเคลิ้มแกกลับไปกินข้าวที่บ้านแกก็แล้วกันเดี๋ยวจะพาไปส่งลงเรือตาเคลิ้มก็ดีใจจะได้กลับบ้านเขาก็พากันมาลงเรือลำของแก พอนั่งลงในเรือเจ้าหน้าที่ก็บอกตาเคลิ้มหลับตาลงนะอย่าลืมตานะตาเคลิ้มก็หลับตาปีเลยเจ้าหน้าที่ก็ไสเรือพรวดอย่างแรงตาเคลิ้มเสียหลักหงายหลังตึงเจ็บปลาบเหมือนกับสันหลังจะหักหน้ามืดนะ เรือลำนั้นพุ่งพรวดเดียวเข้าไปจอดอยู่ใต้ถุนบ้านของแกที่บางขุนศรี ตอนนั้นประมาณตี 4แม่วาดจะตื่นนอนขึ้นจะล้างหน้าสวดมนต์ไหว้พระหุงข้าว พอลงมาใต้ถุนบ้านตกตะลึง เจอเรือสำปั้นมีตาเคลิ้มผู้เป็นผัวนอนตาปริบปริบอยู่ในเรือ แม่วาดก็นึกว่าผีตาเคลิ้มมาหลอกก็เรียกเสียงหลงเรียกลูกๆมาดู ลูกๆกับญาติพี่น้องก็แตกตื่นขึ้นมาดูกันเป็นการใหญ่ปรากฏตาเคลิ้มเป็นคนจริงๆไม่ใช่ผีมาหลอกอะ แต่กระดุกกระดิกตัวไม่ได้เหมือนกับเป็นอัมพาตพูดจาแผ่วหวิวไม่มีเสียงเพราะว่าไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาตั้ง7 วันนะ ลูกๆกับญาติพี่น้องก็ช่วยเอาตะเคลิ้มไปพักผ่อนบนบ้าน ปรากฏว่าแผ่นหลังตะเคลิ้มเป็นแผลจุดๆเต็มไปหมดเพราะโดนฝนเข็มแหลมมันตกใส่หลังในเมืองนรก ข่าวตะเคลิ้มรอดตายกลับมา รู้ไปถึงชาวบ้านก็แห่กันมาเยี่ยมเยือนถามข่าวจนถึงบ้าน หลังจากลูกเมียป้อนข้าวป้อนน้ำให้อิ่มแล้วตะเคลิ้มก็เล่าเรื่องประหลาดพิสดารที่แกไปเที่ยวเมืองนรกให้ทุกคนฟังนะ ต่อมาไม่นานตาเคลิ้มก็หายจากการเป็นอัมพาตก็กินได้นอนหลับสบายดีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม แกก็เริ่มออกเสาะหาที่ดินเพื่อจะสร้างวัดตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับเจ้าหน้าที่ปรโลก แกก็เที่ยวไปหลายแห่งเช่นเมืองนนท์นครปฐมชลบุรีเป็นต้นก็หาที่ดินถูกใจไม่ได้ เพราะว่าไอ้เรื่องการสร้างวัดนะมันไม่ใช่ของง่าย เพราะว่าทางกรมศาสนาเขาจะต้องรับเรื่องขอสร้างวัดไปพิจารณาอย่างรอบคอบหลายขั้นตอน เนื่องจากว่ามีสำนักสงฆ์ไม่มีใบอนุญาตอยู่เยอะแยะทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นใครที่จะคิดสร้างวัดขึ้นมาอีกก็เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะสร้างวัดได้เลยทีเดียว แล้วคืนหนึ่งตาเคลิ้มก็ฝันไปว่าได้เจอกับพระภิกษุองค์หนึ่งที่วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรีรูปร่างอย่างนั้นหน้าตาอย่างนั้นตาเคลิ้มก็ให้ลูกออกเดินทางมาสืบดูก็มาเจอหลวงพ่อจรัญเนี่ยนะลูกก็กลับไปบอกตาเคลิ้มว่าเจอแล้วตาเคลิ้มก็ให้ลูกมานิมนต์หลวงพ่อไปฉันเพลที่บ้านนะ ตอนนั้นโบสถ์หลังใหม่ ของวัดนี่หลวงพ่อยังไม่ได้สร้างแต่ว่าโบสถ์หลังเก่ามีอยู่หลวงพ่อกำลังดำริจะสร้างโบสถ์ใหม่อยู่ทีเดียว พอไปถึงบ้านตาเคลิ้มที่บางขุนศรี ตาเคลิ้มแกก็จะถวายเงินจำนวน10 ล้านบาทให้หลวงพ่อเพื่อเอาไปสร้างวัดใหม่ขึ้นมาสักแห่ง แล้ววัดนั้นให้หลวงพ่อไปเป็นสมภารเจ้าวัดด้วยแต่ว่าหลวงพ่อท่านไม่ยอมรับ ตาเคลิ้มก็บอกว่าเซ็นสัญญามอบเงิน10 ล้านไว้ให้แล้วหลวงพ่อรับไปซะเถอะนึกว่าได้โปรดแกให้ได้บุญ แต่ว่าหลวงพ่อไม่ยอมเซ็นรับเพราะว่าแกเป็นสมภารวัดอัมพวันอยู่แล้วจะลาออกจากเป็นสมภารวัดอัมพวันไปสร้างวัดใหม่ตามความประสงค์ของตาเคลิ้มเนี่ยมันชอบกล ตาเคลิ้มก็วิงวอนให้หลวงพ่อรับเงิน10 ล้านเนี่ย เรียกพวกพี่น้องให้มารับรู้ด้วยหลวงพ่อก็ยืนยันอาตมาทำไม่ได้หรอก รับเงินจำนวนนี้ไม่ได้หรอก นี่โยมเคลิ้มเอาอย่างนี้ไหมที่วัดอัมพวันเนี่ยเขากำลังจะสร้างโบสถ์หลังหนึ่งค่าก่อสร้างไม่ถึง10 ล้านหรอกใช้เงินสร้างแค่500,000ก็พอ เหลือจากนั้นโยมก็เอาเงินไปทำบุญวัดอื่นวัดละหมื่น 20,000วัดในเมืองไทยมีต้อง20,000กว่าวัด โยมทำบุญได้ทุกวัดแหละ คำแนะนำนี่ ตาเคลิ้มไม่เอาด้วยแกกลัวสังกะสีแผ่นเดียวที่คุ้มกันฝนในเมืองนรก ให้แกคราวนั้น ปรากฏว่าตาเคลิ้ม แกต้องการที่จะ สร้าง วัดทั้งวัดเลยแบบเหมาคนเดียว แกว่าถ้าสร้างได้แบบนี้ตอนตายแล้วมันคุ้มกันฝนนรกหมกไหม้ได้ เมื่อหลวงพ่อไม่ยอมรับเงินไปสร้างวัดแห่งใหม่ตาเคลิ้มก็ให้ลูกหลาน นิมนต์หลวงพ่อไปฉันเพลที่บ้านอีก 2-3 ครั้งเค้นให้หลวงพ่อรับเงินจำนวนเยอะแยะนี่เอาไปสร้างวัดใหม่ เงิน10 ล้านสมัยนั้นมีค่ามากมายมหาศาล แต่หลวงพ่อก็ท่านก็รับไม่ได้ท่านก็หาทางออกแนะนำตาเคลิ้มบอกว่ามีวัดอยู่แห่งหนึ่งในเขตพรหมบุรี เขาซื้อที่ดินไว้เรียบร้อยแล้วสร้างกุฏิไว้แล้วแต่โบสถ์ยังไม่มีตาเคลิ้มไปสร้างต่อที่นั่นดิตาเคลิ้มก็ไม่เอาอีกยืนกรานจะซื้อที่ดินเองสร้างวัดเองแกแค้นใจสังกะสีแผ่นเดียว จนกาลเวลาผ่านไปตาเคลิ้มก็ยังไม่ได้สร้างวัดสักที เพราะว่าไอ้การจะสร้างวัดขึ้นมาใหม่นี่เป็นเรื่องยากเพราะกรมศาสนาเขามีระเบียบเคร่งครัดอย่างที่ว่าเนี่ย ถ้าตาเคลิ้มจะบริจาคเงิน ตามวัดทั่วไปมันก็ง่ายแต่แกไม่ยอมทำนะ ตั้งใจจะสร้างวัดใหม่ ซิงๆเลยด้วยเงินของแกเองคนอื่นไม่เกี่ยว ฝ่ายแม่วาดซึ่งเป็นภรรยาก็แก่ชราลงเจ็บออดออดแอดแอดตามวัยสังขาร แกก็เห็นตาเคลิมสามียังสร้างวัดไม่ได้สักที แกก็เลยให้ลูกๆเอาเงินสดล้านหนึ่งไปถวายวัด จากนั้นไม่นานแม่วาดก็ถึงแก่กรรม แล้วต่อมาอีก2 ปี ตาเคลิมก็ตาย ตามสัญญาที่ให้ไว้กับยมทูตในเมืองนรก หมายความว่าตลอดเวลา10 ปีที่ผ่านมาตาเคลิมไม่สามารถสร้างวัดได้เสร็จตามที่ยมทูตได้กำหนดให้เวลาไว้ แกก็เลยต้องหมดสิ้นอายุขัยเพราะยมทูตมาเอาวิญญาณแกไป เมื่อตาเคลิมตายแล้วลูกๆเอาศพแกไว้ที่หอนั่งเรือนไม้ บ้านที่ปลูกรวมอยู่ในบริเวณเดียวกันสี่หลังนั่นแหละ ต่อมาเกิดอัศจรรย์ตามคำพยากรณ์ของยมทูต ที่บอกว่าพ้น10 ปีไปแล้วไฟจะไหม้บ้านปรากฏว่าไฟไหม้บ้านตาเคลิมทั้งหมดสี่หลังเป็นเถ้าถ่านไม่ไหม้แต่หอนั่งที่ไว้ศพตาเคลิมเท่านั้นแหละ นี่แสดงว่าชาติหน้ามีจริงนรกมีจริงหลวงพ่อจรัญท่านบอก คำพูดของยมทูตที่บอกล่วงหน้าไว้เนี่ยแม่นยำจริง หลวงพ่อบอกว่าเรื่องนี้ญาติโยมผู้ใดไม่เชื่อก็ตามใจ แต่สำหรับอาตมาเนี่ยเชื่อเรื่องนี้ 100%